สวัสดีค่ะ หนูชื่อเข็มจิลา นามสกุลโพสี ชื่อเล่นชื่อน้องหมิว เรียนอยู่ปวช ปีที่ 2 อายุ 16 ปี หนูมีอาชีพเล่นลิเกค่ะ
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
พ่อกับแม่ของหนูก็เลิกกันตั้งแต่หนู 3 เดือนนะคะ ตอนนั้นหนูก็จำได้ว่าแม่ลำบากมากๆเลยค่ะ ตอนป .6 หนูก็เลยคิดว่า อยากจะเป็นลิเก เพื่อช่วยแม่หาเงิน แบ่งเบาภาระเขาส่วนหนึ่ง หนูบอกให้แม่ลาออกจากเป็นแม่บ้านโรงเรียน หนูจะช่วยเขาส่วนหนึ่ง ถึงหนูจะไปเรียนเลิกเรียนเสร็จแล้วหนูก็ไปเล่นลิเก หนูทนได้ เลิกตี 2เหมือนกัน เราสู้มาด้วยกัน อดทนด้วยกัน กลับบ้านด้วยกัน นอนด้วยกัน กินด้วยกัน ลำบากเราก็ต้องลำบากด้วยกันค่ะ อาชีพลิเก อายุ 31 ขึ้นไปก็เล่นไม่ได้แล้วค่ะ ก็ต้องทำงาน ถ้าเกิดหนูไม่เรียน ใครจะเลี้ยงดูแม่ ใครจะช่วยแม่ หนูก็ต้องเรียนให้จบ จบปริญญาตรีก็ยังดี มีเงินเดือนเลี้ยงแม่ แค่นี้พอ หนูขอเลี้ยงแม่ ทั้งชีวิตนี้หนูขอเลี้ยงแม่ก็พอแล้วค่ะ
โอ้ย
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม
ความฝันก็คือ
รอแม่นะ
ความฝันหนูก็อยากมาออกรายการนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะเอาเงินที่ได้ไปช่วยใช้หนี้แม่ 20,000 แล้วก็อยากจะมีชุดลิเกไว้สักชุดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีชุดลิเก ไม่มีเครื่องแต่งกายดีๆ ก็บางคณะเขาก็จะไม่หาค่ะ หนูอยากจะฝากทุกๆคนค่ะว่าหนูจะไม่ย่อท้อ หนูจะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ
ลองร้องแบบขอคะแนนแบบเป็นลิเกได้ไหม
ผู้ชมเจ้าขานั่งกันหน้าขาวขาวรายการจันทร์พันดาวแสนดี เขาให้โอกาสหนูครั้งนี้ น้ำใจช่างดีเกื้อหนุน ถ้าหากทุกคนชื่นชอบ หนูนี้ขอขอบพระคุณ